ได้ยังอ่ะ
มายังมายัง
อุ้ย
กูรีอยู่ไม่ขึ้นเลย
ตื่นเต้นเนี่ยมายังมายัง
ของมึงเป็นไงบ้าง
นั่งรีอยู่
ขึ้นยังขึ้นยัง
คือกูกำลังคิดอยู่ว่าเน็ตกากหรือเปล่า
เมื่อไหร่จะ 9 โมงวะ
ของกูก็กาก
พอกันไหม
ขีดเดียว
เน่า
อุ้ยแบตจะหมดแล้วด้วยเนี่ย
ได้ยังได้ยังได้ยัง ก็เติมเน็ตดูเลยได้ยัง
เป็นไง
บ้า
ทำไมเพื่อนนี่รู้ผลแล้ววะอุ้ยมึงเอายัง
กูรีใหม่ น้องๆคะ สาวบอบูมาแล้ว
บริหาร
ของมึงอ่ะ
กูยังไม่มาเลยอ่ะ
เอานะ
รีใหม่รีใหม่เน็ตอาจจะกากก็ได้
เป็นไง เชี่ยบอกแม่ก่อนดีกว่า
ครูมอบูมาแล้วค่ะน้อง
บอกแม่เหมือนกัน บริหารเลยนะเว้ย
จะร้องไห้เลยเนี่ย
ๆอย่างนี้ต้องลงคอนเทนต์ใน TikTok ชัวร์
ติดยังอ่ะ รอบหน้าไงมึง
เอาใหม่ตั้งหลายรอบสองสามรอบนี้
เออ ไม่เป็นไรเว้ยไม่เป็นไรหรอก
ใครมั้งน่าจะ เจ๊อะไร อ๋อไง
จากไหนวะ
ไม่นะ
เฮ้ยมะลิ
ชีวิตมันจะมีอะไรดีบ้างไหมวะ ทั้งทะเลาะกับแฟน แม่ตาย ไม่ติดมหาลัย เพื่อนจะเปลี่ยนไปไหมวะ แล้ว ถ้าเพื่อนเปลี่ยนไปเป็นงี้อะ
กูฝันว่าพวกมึงติดมหาลัยแล้วพวกมึงจะเปลี่ยนไปอ่ะ
โอ๊ย กูจะรู้อ่ะแค่นี้เอง
ไม่มีอะไรหรอกมึง
โทษนะเลิกคบแล้วคบใครไม่มีค่ะ
ไม่มีใครอยู่กันห้าคนเนี่ยจะไปไหน
ก็อยู่กับมึงไงไม่ไปไหนหรอก
แต่เลิกเรียนมหาลัยก็แวะมาหาทุกวันลืมๆเลยไม่ต้องห่วงชัวร์
ไม่มีเพื่อนคบแล้วเนี่ยคิดมาก
คิดมาก
ไม่เป็นไร อยู่ด้วยกันนี่แหละ จะว่า
Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone, all of my doubt
ในวันที่เรารู้สึกว่าเราไม่เหลือใคร
suddenly goes away somehow.
รู้สึกไร้คุณค่า และรู้สึกว่าเราอ่อนแอ แต่เราก็ยังมีเพื่อนคอยปลอบ คอยให้กำลังใจ และอยู่ข้างๆกันมาเสมอ
สองสาม
อย่าเล่น มันสกปรก
สกปรกเหมือนมึงเลย